สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผมนะครับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับขอบคุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ใครสนใจนะครับ รถเก๋งผ่อนเดือนละ สามพัน กว่าบาท ราคาแค่แสนกลาง ๆ นะครับ ใครสนใจโทรหานิพนธ์ออโต้คาร์ได้เลยนะครับ กับ Honda Brio Mate คันนี้นะครับ แม็กใหม่ยางใหม่ สี่ เส้น เกียร์ออโต้ รถปี สองพันสิบสาม จดปี สองพันสิบสี่ นะครับ คันนี้เกียร์ออโต้มาพร้อมกับจอ Android นะครับ จอ Android นะครับ มีนะครับ ดูหนังฟังเพลง YouTube ได้นะครับ มีกล้องหน้ากล้องหลังกล้องถอยนะครับ ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ แถมฟรีไปได้เลยนะครับ กล้องหน้ากล้องถอยนะครับ ตัวนี้กล้องหลังนะครับ อันนี้กล้องหน้านะครับ เราใส่ให้ไปพร้อมเลยนะครับ กับลูกค้าตัวนี้ ระบบเกียร์ออโต้ภายในสวยๆ คันนี้เลยนะครับ ในราคาอยู่แค่แสนกลางๆ แล้วก็ ดาวน์เริ่มต้นน้อยๆ ผ่อนเดือนละ สามพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะครับ Honda นะครับ B B O Mate นะครับ B O Air Mate นะครับ ตัวนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ โทรหาได้เลยนะครับ เป็นเครื่อง พันห้าร้อย วี เทค นะครับ ลูกค้า ใครสนใจ Brio คันนี้นะครับ โทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับนิพนธ์ออโต้คาร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดต่างๆเลยนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น กิโลนะครับ ดูนะครับชูช่วงหน้านะครับ กันชนด้านหน้านะครับ ไม่มีร่องรอยขูดขีดนะครับ สภาพสีสันสวยงามนะครับ ล้อแม็กนะครับ เป็นยางใหม่ สี่ เส้น ยางปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ยางใหม่ สี่ เส้น ไฟตาตัวเดิมโรงงาน ฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับ รถเคยทำสีมา แต่ไม่เคยถอดน็อต ไม่เคยขยับนะครับ คานหน้าต่างๆ สภาพของเดิม ฝากระโปรงตัวเดิมโลโก้ตัวเดิมนะครับ สเกิร์ตแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ ชุดต่างๆ สภาพสวยงามมากนะครับ ลูกค้าไฟตาสวยๆเลยนะครับ เป็นโลโก้ Honda กระจกตัวเดิมภาษีปี หกแปด นะครับ ยังไม่ขาดนะครับ ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อย กระจกเดิมไม่มีรอยสะเก็ดก้อนหิน หลังคาสภาพสวยๆ ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะครับ หูกระจกเข้ากับสีขาวตามเนื้อนี้เลยตามรถเลยนะครับ ลูกค้า สปอยเลอร์ด้านข้างมีใส่ให้นะครับ แถมไปให้ด้วยนะครับ ประตูด้านข้างมือเปิดสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ นะแผงด้านข้างต่างๆ สภาพของเดิมแผงประตูด้านข้างตัวเดิมโรงงานลำโพงนะครับน็อตไม่มีกระยับนะครับ แผ่นเพจดูอยู่ตรงนี้นะครับ สภาพเดิม นะครับดูนะครับลูกค้าสภาพเดิมสวยๆเบาะไม่มีขาดไม่มีชำรุดสภาพสวยเต็มแน่แน่นอนนะครับระบบเกียร์อออ่าเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้นะครับระบบนะครับทุกอย่างแอร์แบ็กคู่ถุงลมจอ Android ผมติดให้ใหม่ดูหนังฟังเพลงนะครับตัวรุ่นนี้นะครับสภาพสวยๆพวงมาลัยแอร์แบ็กเลยนะครับหลังคาต่างๆกล้องหน้ากล้องหลังมีให้เราติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานต่างๆได้เลยนะครับร่องรอยตะเข็บเม็ดอาร์คสภาพของเดิมโรงงานแท้นะครับบอกได้เลยว่าสภาพนี้สภาพนางฟ้าชัดๆเลยนะครับรถคันนี้ สภาพถือว่าสวยงามนะครับช่วงล่างก็พ่นกันสนิมให้เรียบร้อยนะครับพื้นอะไรต่างๆสภาพสวยงามเหมาะแก่รถครอบครัวเอาไว้ส่งลูกส่งหลานไปโรงเรียนหรือว่าเราทำงานเงินเดือนน้อยๆเงินเดือนหมื่นหนึ่งหมื่นสองนะครับอยากได้รถเก๋งไว้ผ่อนแบบสวยๆงามๆก็คันนี้ได้เลยนะครับลูกค้าก็ตอบโจทย์ลูกค้าดีมากเลยกับราคาอยู่แค่แสนกลางๆเองนะครับตัวนี้นะครับกระจกด้านท้ายของเดิมโรงงานเป็นเครื่องนะครับไฟท้ายสปอยเลอร์ด้านท้ายก็มีแต่งให้เรียบร้อยนะครับเซ็นเซอร์ถอยมีกล้องถอยมีนะครับเป็นเครื่อง สองจุดห้า อ่า หนึ่งจุดห้า วี เทค นะครับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับคันนี้ นะครับลูกค้า เดี๋ยวผมพามาดูด้านท้ายนะครับเลขไมล์นะครับอยู่แค่ เก้าหมื่น กิโลจริงไหมนะครับ เก้าหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบ กิโลไมล์แท้สามารถเช็คศูนย์ได้น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนของน็อตทุกซอกทุกมุมทุกตะเข็บนะครับด้านคงด้านข้างอะไรต่างๆสภาพเดิมแท้นะครับลูกค้า ผืนฝั่งทางด้านขวาก็เหมือนกันนะครับสภาพสวยๆรี่เลยนะครับลูกค้าใครสนใจใครอยากได้ใครอยากเป็นเจ้าของก็โทรเข้ามา ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับด้านทงด้านท้ายนะครับก็ยังเป็นสภาพของเดิมโรงงานนะเห็นไหมครับยังเป็นสภาพตัวเดิมๆเลยนะครับน็อตนะครับไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับรอยเม็ดอาร์คเด่นชัดมากทั้งสองข้างเลยนะครับสภาพสีสันสวยงามนะครับทุกอย่างสภาพเดิมแท้นะครับช่วงลงช่วงล่างยางอะไหล่ก็มีนะครับมีให้เหมือนกันนะครับแผ่นอะไรต่างๆยังอยู่ครบนะครับแผ่นยางอะไหล่ก็อยู่ด้านล่างก็มีนะครับมีครบหมดนะครับทุกเซตอะไรต่างๆผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดีนะครับฟิล์มติดให้ใหม่เรียบร้อยทุกอย่างเก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆให้เรียบร้อยกับคันนี้เลย Honda Brio Mate นะครับราคาย่อมเยาราคาที่ถูกใจใครใครเห็นใครก็ชอบใครก็มองนะครับคันนี้ ราคาไม่แพงเลยนะครับแบตเตอรี่ใหม่นะครับคันนี้ก็โอเคให้ทุกอย่างเลยสภาพแบบสวยๆเลยนะครับคันนี้ไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยร่องรอยอะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวผมให้ดูคราวนี้นะครับลูกค้า ตัวนี้ถือว่าคุ้มนะนะครับ นี่นะครับดึงนะครับ ดูนะครับน็อตฝากระโปรงไม่มีการขยับเขยื้อนน็อตแก้มก็ไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ทุกอย่างสภาพของเดิมโรงงานต่างๆ เลย ห้องเครื่องแห้งดีมาก ไม่มีน้ำมันเครื่องรั่วซึม ผมไม่พ่นแว็กนะครับ ผมเอาแบบรูปให้เห็นเห็นเลย สภาพห้องเครื่องแบบยังไม่ล้างให้ลูกค้าได้ดูว่าสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะครับ แบตเตอรี่นะครับก็เปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนจริงๆนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับน็อตฝากระโปรงก็ของเดิมโรงงาน ทุกอย่างสภาพเดิมโรงงานแท้นะครับ นี่นะครับลูกค้าน็อตคานนะครับ ไม่มีการขยับเขยื้อนนะเห็นไหมครับน็อตคานก็ไม่มีการขยับเขยื้อนทั้งคานหน้าอะไรต่างๆหม้อนงหม้อน้ำจากสภาพตัวเดิมของโรงงานสวยๆเลยนะครับ เครื่องนะครับบอกได้เลยว่าเครื่องพันห้าตัวนี้ ดูนะครับ เครื่องไม่สะดุดนะครับ ไม่มีกระตุกสภาพเดิมๆโรงงานไดชงไดชาร์จทำงานปกติแอร์เย็นทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ ซื้อรถกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์เก็บงานเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ เรานะครับเช็คระบบไฟตานะครับ ไฟเราเช็คให้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ ไฟตาไฟเลี้ยวไฟเบรกอะไรต่างๆ ผมเช็คให้ทำให้ลูกค้าจะได้สบายใจซื้อรถไปไม่ต้องห่วงครับ เรื่องแอร์ช่วงล่างยางนะครับ ยางใหม่สี่เส้นเราใส่ให้นะครับ ใครสนใจคันนี้ ค่างวด สามพัน กว่าบาทนะครับ ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวฟังกันเลยตอนนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Honda Brio Mate นะครับ คันนี้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ค่างวดอยู่ที่ สามพัน กว่าบาทตลอดสัญญา ใครสนใจใครอยากจะเป็นเจ้าของกับ Honda คันนี้โทรเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นิพนธ์ออโต้คาร์บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทย จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ สามารถนะครับลูกค้าจัดไฟแนนซ์ได้ที่ไหนก็ได้ เรามีไฟแนนซ์ออนไลน์ให้ลูกค้านะครับ ระบบไฟต่างๆ เห็นไหมครับ ลูกค้าออกหมดนะ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้ เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนให้ ในราคาอยู่ที่แค่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทกับรถเก๋งเกียร์ออโต้ รถมือเดียว สภาพแบบสวยๆแบบนี้ เครื่องดีแอร์เย็นช่วงล่างแน่นนะครับ ใครสนใจนะครับ ใครอยากจะได้ ใครอยากจะเป็นเจ้าของนะครับ โทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นะครับ เครื่องดีนะครับ วิ่งทางไกลได้นะครับ น้ำไม่ดันไม่ไอนะครับ ทุกอย่างสภาพเดิมแท้นะครับ กับตัวนี้นะครับ ลูกค้าราคาไม่แพงนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท เล่มทะเบียนพร้อมโอน พร้อมจัดส่งได้ทั่วไทยจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ใครสนใจนะครับ โทรหาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับกับ Honda Brio คันนี้นะครับ ราคาเย้าจวนจวนใจมากนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ยางใหม่สี่เส้น ฟิล์มติดให้ใหม่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับ ส่งมอบถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับ ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดี ใครสนใจรีบๆกันเข้ามา ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ คันนี้ บี โอ อาร์ เอส นะครับ คันนี้สวยๆ ไม่ใช่ตัวดัดตุดนะครับ อันนี้ดาดสวยนะครับ ตูดสวย เป็นเครื่อง พันห้าร้อย วีเทค ด้วยนะครับ ลูกค้า ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อย ใครสนใจ ใครอยากเป็นเจ้าของโทรเข้ามา ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีบริการนะครับ ล้อแม็กสวยๆ ทรงอะไรต่างๆ เข้ารูปเข้ารอยได้เลยนะครับ นะ ใครสนใจนะครับ รีบๆกันเลยนะครับ โทรเข้ามานะครับ ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ ศูนย์ สอง หก นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ